สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็ พี่ถุมมา ทักทาย น้องๆนะคะในเพจนะคะ แล้วก็ จะมาแนะนำโปรแกรมนะคะ Summer English Camp นะคะที่แคนาดานะคะสำหรับน้องๆอายุ 12 ปีขึ้นไปนะคะ ก็เราเปิดโอกาสให้ตั้งแต่ 12 ปีขึ้นไปจนถึงอาจจะ 19 หรือ 20 อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ได้หมดเลยค่ะ ก็โครงการนี้นะคะก็คือ เริ่มทำที่แคนาดาก่อน เพราะว่าค่อนข้างมั่นใจว่าตอนนี้คือแคนาดาเนี่ย นักเรียนเนี่ยเดินทางเข้าประเทศกันได้แล้วนะคะ แล้วก็เปิดให้ คนที่ถือเป็น tourist visa ที่ฉีดวัคซีนครบแล้วเนี่ยเข้าประเทศได้เหมือนกันนะคะ ก็ค่อนข้างมั่นใจค่ะว่าเราจะเดินทางได้ตามโปรแกรมนะคะ ก็ โครงการนี้นะคะเราก็ทำร่วมกับ ครูอ้อนนะคะ ที่เป็น group leader นะคะ อยากที่จะพาน้องๆไปเองเลยค่ะ ก็มาแนะนำให้รู้จักกันนิดนึงนะคะ ว่าครูอ้อนเป็นใครนะคะ มีประสบการณ์อะไรมาบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนทุกคนนะคะ ครูอ้อนนะคะ สุทธิลักษณ์แสงสุวรรณค่ะ ก็ได้รับเกียรตินะคะให้เป็น group leader ในกลุ่มนี้นะคะ แล้วก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะคะ ไปด้วยกันนะคะ รับรองว่าเดี๋ยวเราลองฟังรายละเอียดก่อนนะคะ แล้วเราก็จะได้รู้ว่าคุ้มแน่ๆ คุ้มค่าที่สุด แล้วน้องๆจะได้ประสบการณ์ที่ดีมากๆ แล้วก็ครูอ้อนจะดูแลน้องๆอย่างดีค่ะ ครูอ้อนนะคะ จบการศึกษานะคะจากปริญญาตรีจากรัฐศาสตร์มช.นะคะ แล้วก็ปริญญาโทนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและรัฐศาสตร์นะคะจาก University of Auckland นะคะ แล้วก็มีประสบการณ์ในการดูแลน้องๆ Group Leader นะคะ ดูแลนักเรียนที่เรียนต่างประเทศนะคะ มาเกือบประมาณ 15 ปีแล้วนะคะ ดังนั้นมั่นใจได้ว่าครูอ้อนนะคะ จะดูแลน้องๆอย่างดี แล้วครูอ้อนก็ยังเคยเข้าร่วมโครงการแบบนี้นะคะ ในตอนที่สมัยเด็กๆก็ทราบว่าน้องๆเนี่ยต้องการอะไรนะคะ ดังนั้นไปด้วยกันนะคะครูอ้อนจะอยู่กับน้องๆตลอดทั้ง 3 สัปดาห์เลยค่ะ ตอนนี้นะคะขอยกหน้าที่ให้พี่ตุ่มก่อนนะคะ เล่าเรื่องรายละเอียดโครงการว่าเราจะไปทำอะไรกันแล้วน้องๆจะได้อะไรค่ะ
ค่ะได้เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ สไลด์นิดนึงนะคะ โอเค ก็ จริงๆมันเป็นซัมเมอร์ของประเทศไทยนะคะ แต่ว่าเราก็ ใช้ว่าเป็น ที่แคนาดานะคะ จะเป็นสปริงค่ะก็เลยมันเป็น Spring English Camp นะคะ จริงๆของฝั่งทางนู้นเนาะก็คือจะเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ซึ่งจะไม่ค่อยหนาวมากนะคะ ผู้ปกครองจะถามว่าเอ๊ะหนาวไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ช่วงนั้นก็เริ่มอุ่นแล้วค่ะ อากาศก็เริ่มแบบดีอะไรเงี้ยค่ะ เหมาะกับการจะทำกิจกรรม outdoor นะคะ ระยะเวลาที่ไปนะคะ ก็จะเป็นระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 23 เมษายนนะคะ จนถึง 15 พฤษภาทั้งหมดจะเป็น 3 สัปดาห์ค่ะ ผู้ปกครองอาจจะถามว่าเอ๊ะอยากไปยาวกว่านี้นะคะ หลายท่านอยากไปคือสอบถามมาเยอะมากว่าอยากไปยาวกว่านี้เนาะก็เนื่องจากพอดีข้อจำกัดของตัว หลักสูตรนะคะที่โรงเรียนนะคะที่เป็นที่เราเลือกเนี่ยคือเป็น ESL High School Bridge Program นะคะก็คือเนื่องจากมันเป็นหลักสูตรที่เหมาะกับเด็กตั้งแต่อายุ 12 ขึ้นไปนะคะ เราก็เลยต้องแบบเหมือนกับอิงตามวันเปิดเทอมของทางโรงเรียนนะคะ เพื่อให้น้องได้เรียนโปรแกรมที่ เหมาะสมกับวัยของน้องนะคะ ก็ น้องจะได้เรียนหลักสูตรนะคะ ที่ เป็นแบบ intensive คือสัปดาห์ละ 30 ชั่วโมงเลยนะคะ ลองมาดูตารางกันนิดนึงนะคะ
คุ้มมากๆสัปดาห์ละ30ชั่วโมง
ใช่ค่ะ ก็เรียนตั้งแต่8โมงครึ่งจนถึงบ่าย3เลยค่ะ ก็เนื่องจากเราไป3สัปดาห์นะคะ ก็จะไม่ใช่แบบเอ้ยเรียนเช้าเที่ยวบ่ายอะไรอย่างนี้เนาะก็บางทีอาจจะบางคนจะรู้สึกว่าเออไปเหมือนไปทัวร์เลยอะไรอย่างนี้เนาะ นี้เราก็แบบเรียนกันแบบ intensive นิดนึงนะคะ น้องๆจะได้แบบเห็นพัฒนาการทางภาษาอังกฤษของตัวเองนะคะ นี้เราออกเดินทางจากประเทศไทย จากกรุงเทพนะคะ วันที่ 13 นะคะ แล้วก็จะถึงในวันเดียวกันนะคะ แล้วก็วันอาทิตย์ก็พักกับ host family นะคะ น้องๆจะได้พักกับ host family เนี่ยบ้านละ 1-2 คน อันนี้ก็แล้วแต่ทาง host จัดนะคะ ทางโรงเรียนนะคะ จะเป็นคนจัดให้ค่ะ และน้องก็ จะได้เดินทางเองนะคะมาที่โรงเรียนนะคะ ในวันจันทร์ถึงศุกร์นี้นะคะ แล้วก็วันที่ทำกิจกรรมเนี่ยก็จะแบบนัดเจอมีจุดที่นัดเจอกับออนนะคะ ช่วงเช้าอย่างที่บอกนะคะ ก็คือเรียนนะคะดูวันแรกนะคะ แล้วก็ตอนบ่ายเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมนะคะ ก็คือ จะมีเป็นแบบกิจกรรมที่เรา create ขึ้นมานะคะครูอ้อนก็จะมีเหมือนถ้าสมมติว่าน้องกลุ่มใหญ่เนี่ยครูอ้อนจะมีผู้ช่วยนะคะก็จะแบบพาแนะนำเมืองอย่างนี้นะคะ จะมีกิจกรรมส่วนใหญ่ก็จะเป็นลงไว้เป็นวันจันทร์กับวันพุธนะคะ เพราะว่าวันอื่นๆก็คือจะให้น้องได้มีเวลาแบบอยู่กับ host family บ้างนะคะ วันพุธนี้จะเป็นCanada Place นะคะ ที่นั่นจะมีเป็นเหมือนโรงหนังสี่มิตินะคะ จะเห็นแบบ วิวของ แคนาดานะคะ พื้นที่ภูมิประเทศนะคะ ที่แบบสวยงามนะคะ ตื่นตาตื่นใจตัวนี้คือเท่าที่พากลุ่มไปเนี่ยน้องๆชอบมากนะคะ กิจกรรมนี้ วันศุกร์นะคะ เราก็จะมีแบบ เดินเล่นแล้วก็เน้นไปที่จุดที่เป็น Gastown นะคะ ที่มีนาฬิกาไอน้ำนะคะ โอเค แล้วก็จากนั้นก็จะมีเนี่ยค่ะพาไป เกาะนะคะ Granville Island นะคะ มีเป็น Sea Vancouver Waterfront นะคะ ไปดูไปนั่งเรือนะคะ ล่อง อ่าวแวนคูเวอร์นะคะ ค่ะแล้วก็บางสัปดาห์นะคะอย่าง week นี้ก็คือจะมีแบบกิจกรรมตามความสมัครใจคุณอ้อนก็จะเช็คกับน้องๆนะคะว่าเอออยากไปไหนอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะแบบใส่กิจกรรมตรงนั้นลงไปนะคะ มีไป Science World นะคะแล้วก็Vancouver Aquarium นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยคือ เขาจะมีแบบจัดกิจกรรมตาม ฤดูกาลในตอนนั้นด้วยนะคะมีแบบ display อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ในส่วนของ Aquarium เองว่าใน Science World เองเนี่ยก็คือ ก็จะแบบ สวยงามนะคะเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะคะที่ ผู้คนหรือว่าเด็กๆจากทั่วโลกไปดูนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้มาถึง สถาบัน ILSC นะคะ สถาบัน ILSC เนี่ยเป็นสถาบันเก่าแก่นะคะที่เปิดคือบางทีอาจผู้ใหญ่อาจจะคุ้นเคยกันในเรื่องของ adult class เนอะแล้วก็แบบเหมือนเป็นพวกแบบco-op program อะไรนะคะแต่ว่าจริงๆแล้ว ILSC เนี่ยก็มีหลักสูตรสำหรับ junior นะคะหรือว่าน้องที่เป็นแบบ ชั้นเล็กๆเนี่ยเยอะเลยนะคะถ้าได้เข้าไปดูนะคะ เป็นหลักสูตรที่เตรียมสำหรับนักเรียนที่อยากจะเรียน high school ที่ต่างประเทศคือถ้าอยู่ดีเนี่ยน้องไปแบบเข้าไปเรียนเลยเนี่ยมันก็จะแบบเอ้ย ไม่มั่นใจเรื่องภาษาเรื่องอะไรอย่างนี้นะคะแต่ถ้าแบบได้มาเรียนตัว preparation course ตัวนี้แล้วเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นเนี่ยค่ะพอเข้าใจแบบแนวทางการเรียนการสอนนะคะเผื่อในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าผู้ปกครองมองว่าถ้าสมมติว่าน้องชอบน้องอยู่ได้เนี่ยอาจจะแบบอยากให้น้องมาเรียน high school ที่แคนาดาต่อหรือว่าอาจจะเป็นประเทศอื่นๆอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเหมือนกับมันเป็นพื้นฐานนะคะ โอเคอาจจะให้คุณอ้อน ลองแนะนำนะคะว่าคุณสมบัติของนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
นักเรียนนะคะที่สนใจเข้าร่วมโครงการนะคะ ก็จะเป็นนักเรียนคือเรารับ 12 ปีขึ้นไปเนาะ ก็ถ้าน้อยกว่านั้นก็รอก่อนเพราะมีคนตัวน้อยถามมาเยอะมาก ที่แต่ว่า
10 ขวบเลย
ใช่ใช่ ก็บอกว่ารอก่อน 12 ปีขึ้นไปเพราะเป็นเรื่องของกฎหมายด้วยนะคะที่ในการเดินทางไปต่างประเทศนะคะ นักเรียนที่เข้าโครงการนี้นะคะ อย่างน้อยก็จะต้องอย่างแรกเลยคือต้องได้รับการฉีดวัคซีนแล้วนะ เพราะว่าเราเดินทางแบบปลอดภัยนะคะ แบบที่ 2 ก็คือนักเรียนจะต้องมีเป้าหมายว่านักเรียนจะสามารถดูแลตัวเองได้นะคะ เพราะว่านักเรียนต้องอยู่กับโฮมสเตย์แล้วก็มีการเดินทางมาเรียนเองในทุกวันนะคะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าเรามีพี่เลี้ยงมี host family คอยดูแลคอยเรียกคอยแนะนำให้คำแนะนำน้อง แต่น้องก็ต้อง ดูแลตัวเองในบางส่วนนะคะ เวลาอยู่กับ host family เนาะ ในการใช้ชีวิตนะคะก็แล้วก็คนที่มีความมุ่งมั่นค่ะ ที่ต้องการพัฒนาตนเอง พัฒนาภาษา อยากได้ประสบการณ์นะคะ ในการประสบการณ์ชีวิตนอกห้องเรียนมากับเรานะคะ เราพร้อมจะดู
อ่าค่ะได้ก็คือนักเรียนจะต้องแบบ เดินทางจากบ้าน host ไปที่โรงเรียนเองนะคะก็จะมีโดยรถไฟฟ้าหรือว่ารถบัสอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าการเดินทางเนี่ยก็ไม่ได้ยากนะคะคือเขาก็จะดูให้อยู่แล้วค่ะเหมาะสำหรับ อาจจะนั่งหนึ่งต่ออย่างเงี้ยค่ะเหมาะสำหรับอายุของน้องนะคะค่ะ โอเค
สิ่งที่นักเรียนจะได้รับจากโครงการนี้อย่างแรกคือประสบการณ์ค่ะ
อ่า
ประสบการณ์เนี่ยเป็นสิ่งที่ หาที่ไหนไม่ได้นะคะ ไปแคนาดานี่นะคะ ด้วยความที่แคนาดาอยู่คนละมุมของโลกนะคะ เราจะได้ประสบการณ์ที่เป็นประสบการณ์ที่เราต้องอยู่ในความปลอดภัยอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็เราจะได้ความรู้นะคะในใช้ชีวิตในต่างประเทศเนี่ย คือประสบการณ์พวกนี้จะเป็นตัวบ่มเพาะน้องๆนะคะ ในการเจริญเติบโตในอนาคตสู่โลกอนาคตต่อไปนะคะ แล้วก็น้องๆนะคะจะได้เพื่อนชาวต่างชาติ เนื่องจากว่าหลักสูตรที่เราไปเรียนเป็น High School Preparation นะคะ เป็นหลักสูตรสำหรับนักเรียนในวัยเดียวกันนะคะ มาจากทั่วโลกเลยที่จะเรียนต่อในต่างประเทศ เรียน High School ต่อต่างประเทศ ก็จะมาเรียนด้วยกัน แล้วก็จะมีเพื่อนมี connection นะคะ ที่เป็นชาติต่างๆในโลกนะคะ หลายๆชาติเลย นักเรียนจะได้ฝึกฝนภาษาอังกฤษแน่นอนเลย เพราะว่าอยู่โรงเรียนก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษ อยู่กับ host family ก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษ การเดินทาง การซื้อของนะคะ การ เข้าร้านอาหารต่างๆ ต้องใช้ภาษาอังกฤษที่แท้จริงนะคะ เพราะว่าแคนาดาเป็น 1 ใน 5 ประเทศที่เป็น native English speakers นะคะ แล้วก็นักเรียนจะได้ประกาศนียบัตรด้วยจากทั้งสถาบันภาษา แล้วก็ประกาศนียบัตรเข้าร่วมโครงการจาก Dream Abroad ด้วยนะคะ ก็คือสิ่งตรงเหล่านี้ค่ะเป็นดียังไง นักเรียนสามารถน้องๆสามารถเอาใส่ใน portfolio สำหรับการสมัครงาน ไกลไปสำหรับการสมัครเรียนในอนาคตละกันค่ะ การสมัครเรียนนะคะ หรือจะสมัครทุนต่างๆ ในอนาคตการสัมภาษณ์เข้าเรียนต่อ ตัวนี้สำคัญเลยค่ะ ก็มีประกาศนียบัตรยืนยันนะคะ ว่าเราได้เข้าเรียนได้ประสบการณ์ แล้วก็ได้ความรู้จากสถาบันภาษานะคะ นอกจากนั้นนะคะ ได้เรียนแล้วได้ท่องเที่ยวเนี่ยปกติเวลาไปทัวร์นี่มันแพงมากเลยนะ อันนี้3 สัปดาห์ในราคานี้นะคะ ได้ท่องเที่ยวได้ทำกิจกรรมนะคะ แล้วก็แวนคูเวอร์เป็นเมืองเมืองที่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ น้องๆจะได้ฝึกฝนตนเองนะคะ จัดสรรเวลานะคะ รับผิดชอบตัวเอง แล้วเราจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองค่ะว่าเฮ้ยทำได้นะ เราสามารถตื่นนอน เราสามารถเดินทางไปเรียนได้ตรงเวลา เรากลับบ้านได้เอง แล้วเราจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ สิ่งที่ทั้งประสบการณ์และการเรียนรู้เนี่ยเราสามารถต่อยอดทุกอย่างได้ในอนาคต หลายคนอาจจะรู้ว่าเฮ้ย ชอบอะไรค้นพบตัวเองจากการไปทริปครั้งนี้นะคะ แม้มันดูเหมือนเป็นทริปสั้นๆนะคะ 3 สัปดาห์ แต่ก็เป็นทริปที่เหมาะสมกับคนที่อาจจะยังไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศคนเดียวนะคะ อาจจะไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศ เลยอันนี้ค่ะเดินทางแบบนี้ค่ะได้ประสบการณ์ได้พัฒนาตนเองนะคะได้เรียนรู้ตนเองด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูตารางการเรียน
ค่ะ เริ่มอยากไปกันแล้วเนาะ <laughs> เรามาดูนิดนึงว่าที่เราบอกนะคะว่าเรียนอะไรบ้างค่ะ
<laughs> นะว่าเราเรียนอะไร การเราเรียนก็คือเป็น High School Preparation คือไม่ได้เรียนแบบ ฟังพูดอ่านเขียนที่เป็นแบบทั่วไปนะคะเราจะเรียนสำหรับการเรียนเพื่อเรียนต่อนึกไหมคะนึกออกไหมคะดังนั้นบางคนเนี่ยแม้จะอยู่แบบโรงเรียนนานาชาติแล้วอาจจะคิดว่าเฮ้ยอยู่โรงเรียนนานาชาติแล้วก็ได้ภาษาอังกฤษอยู่แล้ว คอร์สนี้เด็กนักเรียนทั้งไทยทั้งอินเตอร์เข้าร่วมได้หมดเลยนะคะเพราะว่าการเรียนเนี่ยเป็นการเรียนภาษาอังกฤษสำหรับเพื่อที่จะไปเรียนเห็นไหมคะ English for Academic Purpose EAP คืออะไรก็คือการเรียนแบบวิชาการเวลาเราเรียนในห้องเรียนนะคะ เวลาที่เรียนการเขียนรายงานการ present หน้าห้อง มันจะแตกต่างกับภาษาอังกฤษสำหรับการสื่อสารค่ะน้องก็จะได้มีโอกาสตรงนี้ upskill ตัวเองตรงนี้ด้วยนะคะแต่เราก็มีภาษาอังกฤษสำหรับการสื่อสารเหมือนกัน ECM นะคะ English Communication เนี่ยนะคะก็ แปลว่าหมายความว่ายังไงน้องๆจะได้เรียนภาษาอังกฤษแบบวิชาการนะคะเพื่อสำหรับการเรียนในอนาคตและสำหรับภาษาอังกฤษสำหรับเพื่อการสื่อสารทั่วไปในชีวิตประจำวันสองเด้งเลยนะได้เรียนแบบทั้งวิชาการแล้วก็ได้เรียนกับเพื่อชีวิตประจำวันด้วยนะคะ ทีนี้เราก็จะได้เรียนเรื่อง reading writing ด้วยนะคะ ต่างกับการอ่านและการเขียนทั่วไปยังไง เราจะได้เรียนเกี่ยวกับเนื้อหาวิชาการที่เราต้องเรียนนะคะการอ่านภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะมีการอ่านภาษาอังกฤษแบบทั่วไปกับการอ่านภาษาอังกฤษแบบสำหรับการเรียนนะคะการอ่านยังไงแล้วเพื่อเอามาเขียนรายงานการอ่านยังไงสำหรับไปสอบนะคะมันมีการอ่านหลายๆแบบค่ะทุกอย่างเนี่ยจะเป็นพื้นฐานที่น้องๆได้ไปเรียนคือมันไม่ได้เป็นภาษาอังกฤษแบบทั่วไป general อันนี้เรียนเพื่อสามารถเอาไปสำหรับคนที่ต้องการเรียนต่อในอนาคตไปเรียนต่างประเทศนะคะคอร์สนี้นะคะ เป็น high school ในต่างประเทศหรือต้องการพื้นฐานการเรียนภาษาอังกฤษสำหรับ academic คือเป็นการเรียนที่จริงจังมาก30ชั่วโมงต่อสัปดาห์นี่คือสุดๆรับประกันเลยว่ากลับมาภาษาอังกฤษทุกคนจะดีขึ้น ไม่ว่าจะวัดเรื่องเกรด เพราะรับรองเลยว่าเกรดทุกคนจะดีขึ้นพนันได้เลยนะคะสองก็คือเรื่องการสื่อสารค่ะเราจะมีความมั่นใจมากขึ้นแล้ว ผู้ปกครองจะเห็นการเปลี่ยนแปลง เลยว่าลูกเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงด้านภาษาอังกฤษแน่นอนอันนี้สัญญาว่าทุกคนกลับมา
อ่า ค่ะ นี่ครูออนรับประกันนะคะอ่า
รับประกันเลยเพราะว่า จากประสบการณ์เนี่ยเรียนแบบนี้นี่คือแบบ สุดยอดเลยค่ะ ทีนี้สนใจต้องการสมัคร
<laughs> ได้ค่ะ ค่ะเราก็มาดูนิดนึงเนาะค่ะถ้าเกิดว่าอยากสมัครนะคะก็คือเราก็จะแบ่งเป็น3 step นะคะก็คือขั้นแรกเลยก็คือมัดจำนะคะในวันที่ทำการจองนะคะก็คือส่งแค่สำเนาพาสปอร์ตก่อนได้นะคะสำหรับจองนะคะแล้วก็กรอกใบสมัครมา แล้วก็งวดที่1นะคะเราจะเก็บที่ อีก 50,000 บาทนะคะประมาณกลางเดือนธันวานี้นะคะแล้วก็งวดสุดท้ายนะ15 มกราแล้วหลังจากนั้นเราก็เตรียมเอกสารยื่นวีซ่ากันประมาณต้นเดือนกุมภานะคะ ตัวค่าใช้จ่ายนะคะสั้นๆนะคะครูอ้อนว่ารวมอะไรบ้างไม่รวมอะไรบ้างนะคะ
ค่าใช้จ่ายนะคะรวมแทบจะทุกอย่างรวมค่าเรียนภาษาอังกฤษ30ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่าเข้าชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่เราระบุไว้นะคะตั๋วเครื่องบินด้วยไปกับกรุงเทพแวนคูเวอร์เลยนะคะค่าธรรมเนียมวีซ่าก็คือวีซ่าเนี่ยเราจะมีการทำให้นะคะ แล้วก็มีค่าทนายเพราะว่านักเรียนที่อายุต่ำกว่า18ต้องมีทนายรับรองเอกสารนะคะทั้งฝั่งแคนาดาแล้วก็ฝั่งไทยนะคะค่าที่พักโฮมสเตย์พร้อมอาหารทุกคนรวมอาหารแล้วนะคะแล้วก็เรื่องการเดินทางก็ไม่ต้องห่วงเพราะเรารวมบัตรสำหรับเดินทางแล้วน้องไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะคะกรมธรรม์ประกันการเดินทางนะคะวงเงินรักษาพยาบาล2ล้านบาทค่าตรวจ RT-PCR สำหรับตอนที่ขึ้นเครื่องกลับ จากแคนาดามาไทยนะคะรวม ค่าทุกอย่างทีมงานคือคุ้มสุดๆนี่รวมแล้วนะคะส่วนอะไรที่ไม่รวมค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะคะบางคนอยากจะทานขนมเพิ่มทานไอศครีมทานคุกกี้อร่อยๆนะคะหรือว่าช้อปปิ้งค่ะบางคนอยากจะช้อปปิ้งสายช็อปนะคะก็ค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะคะแล้วก็ค่าตรวจ RT-PCR ที่ออกจากเมืองไทยนะคะอันนี้ไม่รวมนะคะแต่ว่า สำหรับเด็กเชียงใหม่เนี่ยเดี๋ยวครูอ้อนสามารถติดต่อสถานที่ที่ทำ RT-PCR ในราคาพิเศษได้นะคะแล้วก็ค่าเดินทางไปทำ สแกนลายนิ้วมือค่ะ Biometric นะคะที่ VFS กรุงเทพต้องสแกนลายนิ้วมือนะคะ ค่าใช้จ่ายอื่นๆเช่นน้ำหนักกระเป๋าได้23กิโลแต่น้องๆหิ้วไปประมาณ35กิโลอันนี้ต้องจ่ายเพิ่มนะคะไม่ต้องไปมากหรอกไปซื้อนู่นเอาค่ะลูกแล้วค่าทำพาสปอร์ตนะคะบัตรเติมเงินโทรศัพท์นะคะหรือว่าถ้าแบบ มีเหตุการณ์ที่น้องไม่สามารถเดินทางไปกับพร้อมกลุ่มได้ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องตั๋วเพิ่มขึ้นนะคะอันนี้เดี๋ยว ก็ที่ไม่รวมนะคะแต่โดยส่วนใหญ่ก็คืออะไรที่จำเป็นรวมหมดแล้วค่ะคุ้มสุดๆ
ค่ะนะเริ่มอยากไปกันแล้วค่ะก็ทีนี้มาดูนะคะว่าเอ๊ะถ้าจะไปเนี่ย ของเรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะเดี๋ยว ค่ะก็คือถ้าสมัครภายใน 25 ธันวานี้นะคะลดไปเลยค่ะ 6,000 บาทนะคะก็จะเหลือแค่ ประมาณไม่ถึง
159
160,000นะคะ159ค่ะใช่ค่ะ
สุดยอดรวมทุกอย่าง
ก็ ได้ค่ะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะให้ทักมาได้เลยนะคะคอมเมนต์มานะคะหรือว่าแบบกรอกข้อมูลมาได้เลยนะคะใต้โพสต์นี้เลยก็ได้ค่ะ